ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ยู เอส เอ Auto Car Review ช่องที่นำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับนวัตกรรมและสมรรถนะของยานพาหนะที่ทรงพลังที่สุด ตั้งแต่ซูเปอร์คาร์ล้ำสมัยไปจนถึงเครื่องบินขับไล่แห่งอนาคต เราขอนำเสนอการรีวิวข้อมูลเจาะลึก สเปคและเทคโนโลยีต่างๆ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ที่ทุกคนรอคอยในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ F-36 เครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อกำหนดนิยามใหม่ขององค์การครองความได้เปรียบทางอากาศในสนามรบยุคใหม่ เครื่องบินลำนี้ไม่ได้เป็นเพียงการอัปเกรดจากรุ่นเก่า แต่คือการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีอย่างแท้จริง รวมเอาความล้ำหน้าทางด้านล่องหน ความคล่องตัวปัญญาประดิษฐ์และระบบอาวุธอนาคตไว้ในลำเดียว F-36 ถูกออกแบบโดยเน้นหลักการของสงครามในอนาคต โครงสร้างตัวลำถูกพัฒนาให้สามารถหลบหลีกเรดาร์ได้อย่างแนบเนียนด้วยวัสดุผสมและเคลือบสารดูดซับคลื่นเรดาร์ ตัวลำมีความเพรียวบางและรูปทรงมุมเฉียบที่เหมาะสำหรับการพรางตัวในทุกทิศทาง ช่องบรรทุกอาวุธถูกซ่อนไว้ภายในเพื่อลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ โครงสร้างโดยรวมมีความกระทัดรัดแต่ทรงพลัง ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อลดแรงต้านและเพิ่มสมรรถนะในความเร็วสูง หัวใจสำคัญของ F-36 คือเครื่องยนต์ปรับอากาศอัจฉริยะรุ่นใหม่ล่าสุด ที่สามารถปรับการไหลของอากาศตามสภาพการบินได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เครื่องยนต์นี้ให้แรงขับมหาศาลและประหยัดเชื้อเพลิงในเวลาเดียวกัน ทำความเร็วได้มากกว่าแมค สองจุดสอง และสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ใช้ระบบเผาไหม้เสริม ทำให้มีระยะปฏิบัติการที่กว้างขวางและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ห้องนักบินของ F-36 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้เป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีหน้าจอแสดงผลแบบพาโนรามาระบบควบคุมสัมผัสและสั่งการด้วยเสียงพร้อมปัญญาประดิษฐ์ที่เรียนรู้พฤติกรรมนักบินและให้คำแนะนำเชิงยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ เครื่องบินสามารถเชื่อมต่อข้อมูลจากดาวเทียม เครื่องบินลำอื่น และหน่วยภาคพื้นดินทำให้นักบินสามารถรับข้อมูลรอบทิศทางและตัดสินใจได้ในเวลาเพียงเสี้ยววินาที ระบบเรดาร์ของ F-36 เป็นเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายในระยะไกลและต้านทานการรบกวนจากศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับด้วยอินฟราเรดและเซ็นเซอร์ไฟฟ้าแสงที่สามารถตรวจจับความร้อน การยิงขีปนาวุธและการเคลื่อนไหวของศัตรูทั้งในอากาศและภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ F-36 รองรับอาวุธหลากหลายประเภททั้งอาวุธอากาศสู่อากาศอากาศสู่พื้นลูกระเบิดนำวิถีและในอนาคตอาจรองรับอาวุธพลังงานสูงด้วย ระบบการยิงอาวุธเป็นแบบอัจฉริยะ คำนวณมุมระยะและเวลาในการโจมตีเป้าหมายโดยอัตโนมัติ และยังทำงานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ถูกตัดสัญญาณ จี พี เอส หรือถูกโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์ อีกหนึ่งจุดเด่นของ F-36 คือระบบควบคุมโดรนร่วมรบแบบ Loyal Wingman ซึ่งเครื่องบินสามารถสั่งการโดรนอัตโนมัติในรูปแบบฝูงบิน ใช้งานในการสอดแนมเบี่ยงเบนเป้าหมายหรือโจมตีร่วมกันเพิ่มประสิทธิภาพการรบโดยไม่เสี่ยงนักบินเพิ่มเติม การควบคุมเป็นแบบเข้ารหัสและทนทานต่อการแทรกแซง ด้านความคล่องตัว F-36 ติดตั้งระบบปรับทิศทางแรงขับและระบบควบคุมการบินดิจิทัลขั้นสูง ทำให้สามารถบินในมุมชันบิดตัวและเลี้ยวในระยะกระชั้นได้อย่างไร้ที่ติ นักบินสามารถควบคุมเครื่องได้อย่างเป็นธรรมชาติแม้ในสถานการณ์ตึงเครียด การตอบสนองของเครื่องเป็นแบบทันทีด้วยระบบ Fly-by-Light ที่เร็วกว่า Fly-by-Wire แบบเดิม ระบบซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ของ F-36 เป็นแบบ modular และ Open Source ทำให้สามารถอัปเดตระบบหรือติดตั้งเทคโนโลยีใหม่ได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องออกแบบใหม่ทั้งหมด สามารถรองรับระบบอาวุธใหม่ปัญญาประดิษฐ์หรือเซ็นเซอร์เพิ่มเติมได้ตลอดอายุการใช้งาน ในด้านการป้องกันตัว F-36 มาพร้อมระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถตรวจจับและรบกวนเรดาร์ของศัตรูได้ มีระบบยิงพลุหลอกระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์และเลเซอร์ความเร็วสูงสำหรับทำลายขีปนาวุธก่อนเข้าถึงตัวเครื่อง นอกจากนี้ยังมีระบบดีดตัวอัตโนมัติหากนักบินหมดสติหรือเครื่องได้รับความเสียหายรุนแรง F-36 จึงไม่ใช่เพียงเครื่องบินขับไล่ แต่เป็นเครื่องมือของอนาคตที่ผสานพลังความเร็ว ความล่องหนปัญญาประดิษฐ์และระบบเชื่อมต่อเครือข่ายเข้าไว้ในลำเดียว ได้เริ่มการทดสอบภาคสนามแล้วในหลายประเทศ และคาดว่าจะเข้าประจำการเต็มรูปแบบภายใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้ามันจะเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศในยุคถัดไป และเป็นเครื่องพิสูจน์ว่ามนุษย์สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดได้อีกครั้ง ขอบคุณที่รับชมการรีวิว F-36 อย่างละเอียดในปี สองพันยี่สิบห้า จากช่อง ยู เอส เอ Auto Car Review หากคุณชอบเนื้อหานี้และอยากติดตามรีวิวเครื่องบินรบ รถยนต์และเทคโนโลยีขั้นสูงอื่นๆ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และสนับสนุนเราด้วยการแชร์วิดีโอนี้ พบกันใหม่ในตอนหน้า